สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทางฝั่งลาวและทางต่างประเทศ และในประเทศไทยของเรานะคะ วันนี้เป็นวันที่สองสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยห้า หกสิบห้านะคะเพื่อนๆอ่า วันนี้ต้าจะพาเพื่อนๆมาดู ปลานะคะ อ่า ว่าเรา เอาปลาอะไรลงในบ่อปูนซีเมนต์นะคะ เราเลี้ยงปลาในบ่อปูนซีเมนต์มาดูกันนะคะว่า อาจะ โตหรือไม่นะคะ เป็นปลาอะไรนะคะเพื่อนๆ อ่า ก่อนอื่นจะไปดูปลาก่อนจะไปดูปลานะคะเพื่อนเดี๋ยวถามเพื่อนก่อนนะคะ เมื่อวานวันที่หนึ่งมีใครถูกหวยมั่งคะอืม อ่า แม่อิงอ้อยให้โชคเมื่อวานนี้ก็ ใครตาดีได้ตาร้ายเสียนะคะ <laughs> แต่ลิต้าถูกนิดหน่อยนะคะ ถูก อ่า ทั้งสองตัวนะคะ เก้าสี่กับ สี่หนึ่งนะคะ บนล่างนะคะ ก็ได้พอได้กินนะคะเพื่อนๆอ่า เอาไว้งวดหน้าแล้วค่อยมาดูกันต่อนะคะ ว่าแม่อิงอ้อยจะให้เรา อ่าอะไรหรือเราจะเอาแม่อิงอ้อยของหวยหรือเราจะเอากับอะไรค่อยมาดูกันนะคะเพื่อนๆตอนนี้เรามาดูอ่าไปดูปลาก่อนดีกว่าค่ะว่าเราเลี้ยงปลาอะไรแล้วจะตัวใหญ่ขนาดไหนจะโตหรือไม่นะคะ ตามมาค่ะ อ่ะน้องเหมียวของเราก็ เอาข้าวให้กินเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อน อ่าเนี่ยเห็นไหมคะ เด็กๆเล่นไต่ยั้วเยี้ยเลยนะคะเพื่อนอ้าวอ้าวเป็นอะไรอะสามก้างติดคอเหรอลูก เอาละน้องสาม กินข้าวกับปลาทูนะคะ กินก้างหรือเปล่าถูกก้างหรือเปล่ายายเอาก้าง มองไม่เห็นก้างมั้งนี่หรือว่ากินอะไร หายยัง หายยัง นี่เอาข้าวคลุกปลาทูให้เด็กๆกินแล้วนะคะ อิ่มไปแล้วแตกกระจายกันไปทั่วแล้ว เนี่ยค่ะ ดอกไม้อ่าไม่โตเพราะอะไรรู้ไหมคะนี่ไงคะนี่ไงนี่ไงนะคะ แต่ละตัวนี่นะคะ นี่กินอิ่มยังไม่ขึ้นมานอนนะคะเพื่อนเนี่ยจะตามกระถางกระถางดอกไม้เนี่ยนะคะ ดูนะเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะ จะพากันมานอนเกยคางเกยตามกระถางดอกไม้นี่หมดเลยหน่อดอกไม้นี่ขึ้นไม่ได้เลยนะเพื่อนนี่เพิ่งเพิ่ง ใส่ปุ๋ยไปนะคะ ใส่ อ่า อะไรนะผงชูรสใส่ เปลือกไข่ใส่ ยาอ่าอะไรนะอ่า เอ็มร้อยนะคะเพื่อนรู้สึกว่าดีมากเลยนะคะพอใส่แล้วหน่อจะแตกขึ้นเลยนะคะไม่ไม่ถึงสองวันนะคะแค่คืนเดียวหน่อก็ขึ้นแล้วนะคะเพื่อนนี่นะคะน่ะนะคะเพราะว่าแมวน้อยเข้ามานอนแล้วก็หน่อหักหมดเลยก็เลยต้องปาดทิ้งหมดนะคะเพื่อนปาดทั้งใบทั้งอะไรขึ้นดูนะคะดูนะเล่นนะคะเนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้ยังมีตัวเดียวนะคะกินอิ่มแล้วแตกกระจายกันไปทั่วแล้วนะคะอ่าเดี๋ยวอีกหน่อยเขาง่วงนอนเขาอยากเขาชอบเย็นๆเขาก็จะมานอนที่กระถางดอกไม้เนี่ยค่ะ ไม่ยอมไปไหนนะคะเกยกันเอาคางเกยกันเนี่ยกระถางละสามตัวสี่ตัวนะคะแปดตัวทั้งหมดอันนี้เห็นไหมคะหักแล้วเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมหักแล้วนี่นะคะเป็นอย่างนี้แหละโอ้โห ต้องทำใจอะค่ะเพื่อนๆทำไงได้เนาะอ่า รักเขาก็ต้อง ตามใจเขานะคะอ่ะ เนี่ยค่ะแม่เขาก็กินอิ่มแล้วนะคะ อ่าแดดมากเลยนะคะเพื่อน ฝนตกทุกวันนะคะแต่ว่าช่วงบ่ายมาฝนเริ่มครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะแต่ช่วงเช้าก็จะมีแดดพอให้ได้ตากผ้าอยู่นะคะอ่า อ่ะเดี๋ยวลิต้าพาเพื่อนๆไปดูปลากันนะคะ ว่าเป็นปลาอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ มาแล้วเอ็นเอ็นเอ็น นี่เป็นบ่อปูนซีเมนต์ที่ลิต้าเลี้ยงปลาดุก อ่าเมื่อปีที่แล้วนะคะเป็นบ่อเก่าแล้วนะคะอ่าเราก่อขึ้นมาได้หนึ่งปีแล้วนะคะเป็นบ่อเก่าตอนนี้ฝนตกมาโอ้โหตกหนักยังกับฟ้ารั่วเลยนะคะก็น้ำก็ขึ้นมาเยอะกลัวน้ำท่วมอ่างนะคะลิต้าต้องเอาน้ำเอาสายยางมาดูดน้ำออกนะคะแล้วก็ อ่าให้เหลือแค่นี้นะคะก็ต้องพยายามดูนะคะว่าถ้าฝนตกแล้ว น้ำเต็มอ่างเนี่ยรับรองว่าล้นแน่นะคะก็ต้องเตรียมสายยางเอาไว้ ดูด รอง น้ำออกนะคะเพื่อนนี่ก็คือเป็นบ่ออ่า ปลาที่แล้วก็เลี้ยงปลานิลเอ้ยปลาดุกนะคะแต่ปีนี้ปลาดุกไม่มีนะคะต้าเอามาลงช้าเกินนะคะแต่ว่าไม่ค่อยได้ยินว่าปลาดุกมานะคะก็เลยมาซื้อนะคะเพื่อน อ่ามาซื้อปลาเอาปลานิลลองดูนะคะว่า จะเป็นยังไงจะเลี้ยงโตไหมเนาะในบ่อปูนซีเมนต์นะคะวันนั้นซื้อเอ่อ สิบห้าถุง นะคะสิบห้าถุงพันหนึ่งนะคะเพื่อนแต่ไม่รู้ถุงหนึ่งจะกี่ตัวลิต้าไม่ได้นับนะคะก็คือซื้อเป็นถุงมาเลยแล้วก็เอามาลงเลยนะคะอ่า เราก็เอาผักตบชวานี้มีตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะเพราะว่ามันเยอะเกินออกเยอะลิต้าก็ต้องแบ่งออกทิ้งนะคะเพราะว่า มันแพร่ออกเยอะไวมากเลยนะคะแต่ก็ดีอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นบ้านของ ทำให้เป็นร่มเป็นบ้านของปลานะคะปลาจะได้หลบซ่อนเวลาแดดนะคะอีกหน่อยช่วงหน้าแล้งนี่ร้อนมากเราก็ต้องได้เติมน้ำอยู่บ่อยๆนะคะแต่ดีหน่อยช่วงฝนเราไม่ค่อยเปลืองน้ำเท่าไหร่นะคะนี่ก็คือเป็นบ่อปลานิลนะคะที่ลิต้าลงแต่วันที่ลิต้าลงวันแรกไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะอ่าก็ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองนะคะกรกฎานะคะ อันนี้ก็เข้าวันที่สองแล้วนะคะก็ประมาณสิบ เอ็ดสิบสองวันได้หรือเปล่านะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะก็ รู้สึกว่า ตอนที่เต้าลง อ่ารู้สึกว่าตัวเล็กมากเลยนะคะเขาแถมหนึ่งถุงนะคะเขาแถมหนึ่งถุงเป็นสิบหก สิบหกถุงนะคะต่อหนึ่งพันบาทนะคะเขาแถมเอ่อ หนึ่งถุงนะคะอ่าต้าก็เอามาปล่อยลงวันแรกวันสองโอ้โห ตายอยู่นะคะเพื่อนๆตายประมาณเอ่อห้าสิบหกสิบตัวได้นะคะอืมอ่าเพราะว่าตัวเล็กมากเลยนะคะปลานิลรู้สึกว่าตัวเล็กนะคะ เขาแถมหนึ่งถุงก็คือแถมปลาปลาตะเพียนนะคะเพื่อนๆรู้สึกว่าปลาตะเพียนตายสองตัวนะคะตามที่ต้าดูนะคะแต่ส่วนมากจะเป็นปลานิลเพราะปลานิลตัวเล็กนะคะเพื่อนๆรู้สึกว่าสิบ อ่าเอ็ดวันสิบสองวันนี้ปลาเริ่มโตขึ้นมาหน่อยนึงแล้วนะคะเมื่อกี้นี้หวานหัวอาหารไปแล้วซะด้วยสิเพิ่งนึกได้ว่าเออวันนี้ไม่มีคลิปวิดีโออะไรลงนะคะเพื่อนเดี๋ยวต้า มือข้างนึงก็จะแกะถุงหัวอาหารนะคะไม่ทราบว่าเราจะเห็นตัวปลาหรือเปล่านะคะเพราะว่า <laughs> เมื่อกี้นี้เอาอาหารให้เขากินไปแล้วเลยนึกได้ว่าเออไม่ไม่ไม่มีคลิปลงนะคะลืมไปว่าจะเอามาเอ่อ ถ่ายให้เพื่อนๆดูเดี๋ยวดูซิว่าสิบวันนี้จะโตไหมนะคะเพราะว่า ลิซ่าลิซ่าคิดว่ามันโต โตไวมากเลยนะคะสำหรับปลานิลนะคะอืมโตโตไวอยู่นะคะ เรามาดูต่อว่า อี พี สองนะคะประมาณหนึ่งเดือนเขาจะโตขนาดไหนนะคะเพื่อนแล้วก็อยาก ถ้ามันโตอ่าลิต้าก็จะแนะนำเพื่อนๆให้ดูนะคะว่า สมควรที่จะเลี้ยงในบ่อซีเมนต์เล็กๆอย่างนี้หรือเปล่านะคะเลี้ยงไว้เพื่อเป็นอาหาร น้องหมาน้องแมวนะคะเพื่อนเพราะว่าเราเลี้ยงแมวเยอะเลี้ยงหมาเยอะเผื่อดูนะคะ เผื่อเราดูเผื่อเราไปตลาด ไม่ ท่วงทันอย่างนี้เราก็จับปลาที่บ้าน ทำให้เขาปิ้งย่างให้เขากินได้นะคะสำหรับน้องหมาน้องแมวนะคะ อ่ารู้สึกว่ามองเห็นไหมรู้สึกว่าตัวใหญ่อยู่นะคะเพื่อน นะคะ วันวันแรกที่เอาลงตัวเล็กนิดเดียวเองนะคะ อาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แล้วค่ะเพราะว่าเขาอิ่มอิ่มอาหารแล้วก็ประมาณ นิ้วโป้งมือแล้วนะคะหลังจากที่ถ้าลงวันที่ยี่สิบสองนะคะวันนี้ก็วันที่สองแล้วนะคะเพื่อนว่าประมาณสิบวันหรือสิบสองวันนะคะ อืม วันแรกเราก็ไม่ต้องไปนับหรอกนะคะ <laughs> ก็เอาลงประมาณสิบ เอ็ดวันเขากินหัวอาหารก็ โตประมาณเท่านิ้วโป้งแล้วนะคะบางตัวก็ตัวใหญ่กว่านั้นนะคะเพื่อนนะนะเห็นไหมคะมาเป็นกลุ่มๆนะคะ เขากินหัวอาหารอิ่มแล้วค่ะเพราะว่าเลยตา เอาหัวอาหารให้เขากินแล้วถึงนึกได้ว่าเออลืมไปว่า อ่ายัง ยังไม่นี่นะคะยัง เออ ยังไม่มีคลิปลงนะคะเพื่อนก็เลย ดูนะคะมาเป็นกลุ่มๆนะคะรู้สึกว่าสดชื่นมากเลยนะแข็งแข็งแรงแล้วนะคะเพื่อนคงปลอดภัยกันหมดแล้วแหละนะคะเพราะว่าไม่เห็นตายสักตัวนะคะตั้งแต่วัน ที่ ยี่สิบสอง กรกฎานะคะเพื่อนๆทีแรกว่าจะไม่ถ่ายคลิปวิดีโอก่อนนะคะเพื่อนๆคือแอบเอาลงค่ะแอบเอาลงแอบเอาปลาลงนะคะไม่ได้บอกแฟนนะคะไม่ได้บอกแฟนนะคะว่าเอาปลาลงนะคะอ่า เอาปลาเอาปลาเลี้ยงซื้อปลามาเลี้ยงเอาลงในบ่อนะคะลิต้าจะดูว่าเขาจะ สังเกตอะไรไหมจะเดินดูรอบบ้านให้ลิต้าไหมจะดูอ่างปลาไหมนะคะว่าทุกปีนะก็คือเอาปลาลงนะคะแต่ปีนี้ลิต้าแอบเอาลงไม่บอกดูนะคะ สิบกว่าวันแล้วเขาไม่เคยเดินมาดูเลยนะคะลิต้าจะเอาเลี้ยงให้ไม่กะว่าจะไม่บอกนะคะว่า จะเซอร์ไพรส์เขาว่า เราเลี้ยงปลาได้เหมือนกันนะคะโดยที่ปลาโตหรือไม่โตถ้าไม่โตก็เตรียมด่าละค่ะแต่ถ้าโตก็ดีไปนะคะเพื่อน <laughs> นะคะอ่ะเดี๋ยวเขาก็คงจะรู้เองอะค่ะเพราะว่าลิต้าลงคลิปวิดีโอนะคะปิดความลับไม่ได้ค่ะนะคะสำหรับลิต้าเองก็เป็นคนที่เก็บความลับไม่อยู่นะคะอ่าเนี่ยค่ะก็เป็นประมาณนี้นะคะเพื่อนดูเห็นไหมคะ ก็โตแล้วนะคะถือว่าแข็งแรงมากแล้วนะคะรับรองว่า ต้องได้เซอร์ไพรส์แน่ๆเลยว่า มีอาหารน้องหมาน้องแมวแล้วนะคะเห็นไหมเนี่ยค่ะน้องสอง นั่งเฝ้าทุกวันนะคะ หมาแมวมาส่องดูทุกวันนะคะแต่พ่อเขาไม่เคยมาส่องเลยนะคะเพื่อนอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้กับน้องหมาน้องแมวให้กับลิต้าด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับลิต้าด้วย จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะทั้งเจ็บทั้งป่วยนะคะเพื่อนแต่ก็จะสู้ต่อไปนะคะถ้า เพื่อนคนไหนที่ลิต้าไม่ได้ ติดตามก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะเดี๋ยวลิต้าจะพยายามติดตามเพื่อนๆไปตลอดนะคะขอให้สู้ๆไปด้วยกันนะคะเพื่อนสำหรับคลิปนี้ก็ ขอคำว่าสวัสดีค่ะ